ตกใจนะแบบนี้นะวะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกฝนก็ตกนะคะ
เออลมขึ้นแล้วมั้ง
สุดแล้ว
ฝนก็ตกแล้วก็ยางรั่วนะคะ
ช้าหน่อยธรรมดา
มันมีอนุวัตด้วยเนาะ
มีอนุวัฒน์มีลุงพลมีไทยบ้านนอกนะคะ แล้วก็มีท่านเปาแล้วก็มีคุณทองค
โอ้ไม่ไม่ใส่อะไรเลยเนาะหมวกนี่แต่ละคนแต่ละท่านนี่
ำว่าจะเอาเดินอันนี้กลับบ้านก็กลัวมันเปียกของเขา
ไหนดูสิปฏิทินน่ะ
อืม คุณกาทองอุ้ยย้ายมาถูกฝน
แรงอ่ะไม่หกบาร์เลย
อ๋อ ปฏิทินนะคะ เอฟ
เออเขาซื้อเสื้อห้าตัวเด้เออสี่ตัวเนาะ
กี่บาร์อัพเขา
อ่าแม่คำสาย
อืม
ขึ้นไปแล้วเนาะ หรือไม่ขึ้นเลยบอก
ขึ้นขึ้นแต่ก่อนมันเหี่ยว ทำไมจะไม่ขึ้นนั่นเห็นไหม สงสัยรั่วอย่างแรงบ่เนาะ
เสื้อขาวก็เข้ากล้องเราเต็มๆแล้วแล้วเพราะว่าเพิ่นเพิ่นยังไงล่ะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวจะทำหน้าปกเลย
พอ พอ
ผอผู้ยิ่งใหญ่
พอยิ่งใหญ่
ใช่ไหมผอ เป็นผอผู้ยิ่งใหญ่
พอ พอโรงเรียนเหรอ
<laughs>
ผมเป็นผอมานานแล้ว จริงๆดูท่านนั้นบางคนมาก็ผอผอเรียกผมผอ
ใช่เพราะว่าหุ่นก็เหมือนไง
แม่แม่
ล่ะ
เอาแล้วซุบซิบอะไรกันเนี่ย
โอ้ยพี่ละวันซุบซิบอย่างหวานแจ๋วเลยนะคะ
ไหน
เอาไม่พูดดีกว่า
นะคะ
ปิดสวิตช์
ร่วมช่วยกันทำนะคะ สุเทพนะคะ
เดี๋ยว
ปิดสวิตช์บอก
เดี๋ยวมันจะแตกโป้งเอาได้นั่น
ไม่ไปเลย
เอาขึ้น อะไร
พี่อนุวัฒน์ไปซื้อของมาจากไหน
มันเสียแล้วใช่ไหม
แรงดัน
นี่คุณอนุวัฒน์เอ้ยของเจ้าไม่เป็นแล้ว
เอาไปซื้อของเอาเขาเอาไว้ให้เติมมอเตอร์ไซค์จักรยาน
ก็เติมซะรถใหญ่คันเบิ่มๆเลยนะ
พี่อนุวัฒน์ไม่ใช่แล้ว เขา
ใช้ใช้ผิดประเภทแล้วละมั้ง
เสียแล้วค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าควันขึ้น
ลุงลุงรีบบอกว่าไม่ได้ทำอะไรมันเด้อลุง
พี่ละวัน
โอ้
ชุนเขาเขาบอกว่า
ย
เอาอันที่โยกอ่ะสูบจักรยานน่ะนะอันที่โยกโยกโยกน่ะนะมา
อ้าวพ่อยังดมด้วย
บอกผมไม่ได้ทำอะไรเด้อ
มีขิวด้วยนะคะ
ไม่ทำอะไรมันเด้อไทยมันนอกเด้อทำนะ
ไทยบ้านนอกเด้ออีกอ่ะ ไทยบ้านนอกเด้อ
สรุปก็เปลี่ยนเหมือนเดิมใช่ไหม
เออเอาที่สูบจักรยานโอ้
แม่แดง ยังก็ได้มารวมอยู่ในไทยบ้านนอกเนี่ยอะไรก็ได้
ลุงทบานลุงพันเอาไปคนเดียวเนาะ
ลุงจะใส่หมวก
ก็รับไปเต็มเต็ม <laughs> เดี๋ยวจะได้รับเงินรับทองบ้าง
แค่จักรยานที่มอเตอร์ไซค์
เนี่ยด้านนอก
รถเขาไว้นั่งจักรยานมอเตอร์ไซค์เปล่า
สงสัยคุณทองคำละมั้งทำตะกี้นี้
เคยใช้เลย
เหมือนสูบยาเลย
มาซื้อซื้อก็มุเพาะนะสุเทพทองคำ
เคยซื้อมาแล้วแสดงว่ามันเสียหรือเปล่า
เออ สุเทพทองคำก็ตั้งให้ว่าทองคำไปเลย
เดี๋ยวซื้อที่ใหม่งั้นอ่ะ
นะคะ
เดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อที่ดีกว่านี้ยี่ห้อ
ซื้อที่ดีกว่านี้อันนี้มันไม่ดี
เอา เอายี่ห้อแบรนด์ดังๆเลยเนาะ
เออ
จะได้ไม่เสียหน้าพี่ใหญ่พอ
<laughs>
พอเอาห้องล้อมาพร้อม
แฟบคือเก่า
แฟบไม่ใช่แฟบหนูเอฟแฟบ
แป๊บ
อืม
ซักผ้า
คือเก่า
แฟบซักผ้า
<laughs> แฟบซักผ้าคือเก่า
แฟบไม่ใช่แฟบ
อ้าว ภาษาภาษาภูไทยนะแฟบ
ว่าไม่คือ
หมอนใคร
พูดตั้งนานแล้ว
แล้ว
มองนี่
แห้ว
มันแห้วมันแห้ว
มันแห้วภูไทยวะ
มันเหี่ยวนั่นแหละ
แห้วนะก็เหี่ยว
เหี่ยวก็คือยางรั่วนี่แหละ
อืม ไก่นี่ตัวเล็กๆนี่ตัวแองแองเขาว่า
มันอย่างกับหมาร้องเลยเอ็ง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 
<laughs> อ้าวลุงถึงขนาดนอนเลยนะคะ
มันนอนมันก็ไม่ได้แล้ว
ท่านี้
ช่างก็นอนกันทั้งนั้นแหละ
แม่จับภาพเลยท่านี้โพส
โอ้ ช็อตเด็ดนะเนี่ย
ช็อตเด็ด ไม่ใช่ช็อต
ช็อตก็เอามาใส่
ซัด
ไฟช็อตอ่ะ
ล่ำ ล่ำ เราภาษาเดียวกัน
ช็อตอีกแล้ว ว่าปฏิทินจะวิ่งก่อนแล้วเนี่ยไปถึงฮ่องกงแล้วปฏิทินน่ะ
ภาษาเดียวกันนะ
เออเดี๋ยวมันก็เด้งมัน
โน่น เราภาษาเดียวกัน โน่นเขาภาษาขัดคอ
ฮะ อะไร
ฮะ
มันรุดแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตาย รถกระบะไปมีเมียเลี้ยงจ้ะ
นี่ อ้าวเขาเขาซื้อเสื้อวันนั้นแล้วเขาบอกให้สั่งจองก็อนุวัฒ
เลี้ยงเรียก เมียเลี้ยงเรียกกัน
ถามว่าเอามาจาก
น์ให้
บอมันมาถึงหลอกมัน
ไหน
เคยได้ยินไหม
เออมาจากอนุวัฒน์ค่ะมาจากอาจารย์อนุวัฒน์ค่ะ
เคยได้ยินไหมที่ว่าอนุวัฒน์จัดให้อะเคยได้ยินไหม เนี่ยเรียกป๋าอนุวัฒน์มีอะไรเดี๋ยวให้หมด
อืม
เอาขึ้น
อ่า เรียกก็ เรียกให้ถูกเรียกเพราะๆเออ
ไม่มี
ขึ้นหัวเนี่ย มันบ่ถึงล็อกมันมันก็เลย
เออ ท่านอาจารย์คะ
เอายางเรียบร้อย
อืม โอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้เรื่อง
ไปเอาไป
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
บอบอยางเปลี่ยนบอยางห้องมัน
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยว
ลุงทำรถ
ว่าอะไร
ยาง
อ่ะเป็นเด็กเป็นเล็กนะไม่รู้เรื่อง
ครับครับครับจ้าครับ
เขาบอกให้พูดเพราะ
อ่า พูดเพราะๆกับผู้ใหญ่น่ะ
ๆแล้วเดี๋ยวจะได้ของ
เอายางขึ้นเรื่อย
อ่ะพูดกับอ่าอาจารย์อนุวัฒน์
มันแล้วแล้วบ่
ไม่ต้อง
ต้องไหว้ด้วย ถ้าเห็นเขามาก็ต้องยกมือไหว้ สวัสดีค่ะอาจารย์
เราไม่ได้ของแน่นอน
ภาพปูบ่หั่นน่ะ
เล่มใหญ่เล่มใหญ่จัดใหญ่ครับ
แม่แม่แม่ไม่พูดได้ไหม
<laughs> อันนั้น <laughs> ไม่ได้ ทำอย่างนั้นนะไม่ได้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวกระซิบด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บุญทินฮุกเลยได้เซอร์พกเซอร์มาแล้ว
โอ้ย บุญดินเอ้ย ไปเก็บอะไรได้ลูก เจ้ย ไปทำอะไรมา โอ้โห โทรศัพท์ อ่ะสงสัยจะเป็นนักเรียนนี้ก็อ่ะขอเงินแม่แล้วก็อย่าลืมรัดยางด้วยเด้อขอดด้วยเด้อเอาไว้ไปซื้อไอศครีม
โทรศัพท์มามันจะเปียก
<laughs>
ซิดนะมาแล้วต้นไม้นะ
พูดแล้วนี่
เออ
เกิดเป็นลุงน่ะ ตื่นเช้ามาต้องทำอย่างเดียว สร้างอย่างเดียว ถ้างั้นก็ไม่ใช่ลุงพลแล้ว
ฝากของกลับหรือเปล่าเขาจะกลับกูกอง
จะกลับแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรก็เลยเอาของกลับมื้ออื่นก็มาแล้ว
มื้ออื่นก็มา
ก็มาปันจรวดนะ
เจ้าเปิดเจ้าบอก
บรุษแล้ว
จะมือเฮ็ดหยังคอยละมาแล้วมือเมื่อมามาคอยมาแต่ตีสองผมได้คอยมาจะบ่ทันคอยดอก
เจ้าก็มานอนเฮือนเล่าตี
อยู่นี่ละอย่าไปอย่ามา อือจังไรจังเมื่อหึงๆก่อน
เมื่อรูดมื้ออื่นก็มาอีก
อืมมื้ออื่นก็เจ้าก็ตีหนึ่งก็มานอนเฮือนแม่ออฟละตีหนึ่ง <laughs> ตีสองเขาก็มาละ
ชวนไม่ชวนก็ยกของขึ้นรถเลย
คือว่าไม่
เมื่อบ่
ไม่ไม่ไม่ไล่ลงอยู่แล้วนะ ขึ้นไปเลย
ทำชิมาอยู่เขาชิล่ำอยู่ได้มืออื่นนี่นะเออ
ว้าวคือเมื่อยแท้
คอยเอาของมาส่งคนน่ะฮะน่ะผู้
ไปล้างก่อนไป
เต็มรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปหาซื้อชุดนักเรียนใช่ไหม
ไม่ซื้อมันมีอยู่แต่ปีการ
อ่าแม่น่ะจะไปเช่าเอา
รองเท้าก็ซื้อสามร้อยผมได้ปีกาย
ยกถังแช่มาไว้
รองเท้านักเรียนน่ะสามร้อยแปดสิบหนูก็ซื้อ
หนูจะไปยกถังแช่มาไว้นี่
ไม่ได้
เลยทางช่องทางแช่นะมาไว้นี่ไม่ได้เอากลับ
เหมือนแบบเด็กนักเรียนที่เก๊ๆไงก็คือแบบว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยถุงเท้าก็ไม่
เผื่อไว้นะ
ถ้าเอาไว้บ้านเช่าหลายเขาจะว่า โอ้ยของหลายแท้เหรอหกเหือนเขา อืม มันเยอะเกิน
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ